สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับภารกิจในการสำรวจพื้นที่ในยังสถานที่ต่างๆที่มีเรื่องเล่ามีประวัติมีตำนานที่น่าสนใจ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่ในยังวัดหนองกวางใหม่ ในยังตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะเส้นทางบริเวณตรงนี้ก็เป็น หนึ่งจุดที่ความจริงก็เป็นพื้นที่บน เส้นทางที่โดดเด่นมากนะถ้าเกิดขับ ด้วย Google แบบมาเนี่ยก็จะเห็นโดดเด่นแต่ไกลเลยว่า บนเขา ที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้จะมีเจดีย์ที่ทอดเรียงรายอยู่ โดยจริงๆแล้วที่นี่ก็มีพื้นที่ของถ้ำนะนอกจากจะเป็นพื้นที่ของชื่อวัดหนองกวางใหม่เนี่ยจะมีชื่อเรียกหนึ่งว่าวัดถ้ำบารมีแต่ว่า จุดน่าสนใจที่ผมว่ามันโดดเด่นกว่าคือพื้นที่บริเวณยอดเขาที่เป็นเจดีย์ที่เรียงรายนี่แหละ ก็ขึ้นมาใช้เวลาสักระยะหนึ่งก็ถือว่า เรียกเหงื่อได้อยู่พอสมควรนะคือพื้นที่มันไม่ได้ขึ้นมายากก็จริงไม่ได้สูงชันมากด้วยแต่ก็คือ เป็นเส้นทางที่ ก็เปลืองพลังงานไปอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าจุดที่เพื่อนๆจะได้เห็นก็คือบรรยากาศของวิวทิวทัศน์ที่ได้เห็นทุ่งนาได้เห็นวิวเขาไกลๆอย่างเงี้ยก็หายเหนื่อยเลย มันจะมีบางจุดเลยที่ถ้าเดินเลาะไปตามเส้นทางที่เนี่ยเดี๋ยวผมต้องเดินย้อนกลับไปนะเพราะว่าตรงนี้คือมาถึงมันก็ตันแล้วตอนแรกผมเข้าใจว่าข้างบนนี้น่าจะมีถ้ำอยู่ด้วยนะแต่ก็ไม่มี แต่ก็เห็นถ้ำคร่าวๆแล้วผมเลยคิดว่าพื้นที่ถ้ำมันเหมือนเป็นถ้ำที่มีพระท่านอยู่ก็เลย ไม่แน่ใจว่าสำรวจได้หรือเปล่าเลยเอามาโฟกัสจุดเด่นที่ผมเชื่อว่าถ้าใครขับผ่านก็คงจะได้เห็นแบบ บริเวณที่เป็นเจดีย์ตรงนี้มากกว่า เนี่ยมันสุดที่แค่บริเวณเส้นทางตรงนี้นะ หลุดตรงนี้ไปก็คือ ไปต่อไม่ได้ละแต่คือ มาชมวิวก่อน <laughs> ขึ้นมาเหนื่อยๆก็คือตากลมเย็นๆแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศวิวในช่วงเวลาเย็นๆนี้นะก็ เดี๋ยวไปสำรวจพื้นที่กันเลยดีกว่าตรงนี้ก็คือจุดน่าสนใจที่ผมกล่าวไว้เป็นบริเวณของ เจดีย์ที่ สร้างเรียงรายเอาไว้ นี่เดี๋ยวมาดูวิวฝั่งนี้ด้วย มีวิวให้เห็นทั้งสองฝั่ง ใครมาถ่ายรูปมาอะไรที่แบบช่วงแบบไม่ต้องแดดร้อนมากก็คือ น่าจะชอบกันเลยทีเดียว เป็นจุดที่ เหมาะสำหรับสายถ่ายรูปชมวิวนะ คือในช่วงเวลาที่ผมเดินทางมาที่ราชบุรีเนี่ยผมก็เคยขับผ่านบริเวณจุดนี้อยู่ ระยะหนึ่งละแต่ไม่ได้เข้ามาแวะชมสักทีหนึ่งวันนี้ก็เอ๊ะ มีความรู้สึกว่าอยากลองมาเห็น ใกล้ๆนะเลยลองปีนเขาขึ้นมาดูก็โอเค ถือว่าเป็นจุดที่ สวยใช้ได้เลย คือไป search หาข้อมูลใน Google วัดถ้ำบารมีหรือวัดหนองกวางใหม่แห่งนี้ก็จะเห็นจุดเด่นที่เป็น เจดีย์ที่เขาเรียงรายอยู่บนยอดเขาเนี่ยนะ ส่วนพื้นที่ถ้ำจริงๆผมไม่แน่ใจว่าสำรวจได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันต้องลงเขาแล้วก็ย้อนกลับไปอีกแต่ว่าผมขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไปเห็นแล้วแหละว่ามันเป็นแค่ถ้ำเล็กๆเดี๋ยวลองดูก่อนอีกทีแล้วกันว่า มันจะสำรวจได้ไหมแต่ว่าที่จะให้เพื่อนๆเห็น โดยโฟกัสหลักๆนะคือ เจดีย์กับวิวทิวทัศน์เนี่ย ตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะถ้าจะเห็นว่ามีการสร้างองค์พระนอนอยู่ แต่สร้างมาได้ขนาดนี้ผมว่าก็ สวยงามแล้วนะ นี่ผมเดินย้อนกลับมาไกลอยู่ในระยะหนึ่งเลยนะคือ ด้วยความที่ ไม่รู้ว่ามันจะโฟกัสจากตรงไหนก่อนนะก็เห็นว่าบริเวณทางเข้าวัดมันเป็นบันไดทางลงเหมือนกันก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินย้อนกลับมาคิดว่ามันจะทะลุมาถึงบริเวณด้าน ตัววัดได้แต่ก็คือ มันก็ไปตันอยู่แค่บริเวณจุดที่ผม เริ่มต้นถ่ายคลิปนะ ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมา ชมวิวแทน เนี่ยองค์พระนอนยังสร้างไม่เสร็จนะอันนี้เหมือนจะเป็นพระนอนหงายเลยอ่ะ มีปางปรินิพพานกับ ผมไม่แน่ใจคือมันจะมีชื่อเรียกปางที่เป็นพระนอนหงายแบบนี้อยู่อ่ะ เนี่ยเห็นรูปลักษณะก็พอ บอกได้อยู่นะ แต่ก็เหมือนเขาไม่ได้เขาหยุดการสร้างแล้วมั้ง ไม่รู้สิถ้ามันมีการสร้างผมว่าน่าจะเห็นแบบ พวก วัสดุก่อสร้างมากกว่านี้ จุดนี้ก็จะ ดูแล้วก็อันตรายอยู่นะเป็นเหมือนโพรงถ้ำเหมือนกัน แต่ก็ดูลึกแล้วก็อันตราย สร้างเสร็จก็คงจะ สวยงามเลยทีเดียวอันนี้มา ให้เห็นในช่วงเวลาที่ยังสร้างไม่เสร็จนะแล้วเดี๋ยว ผมต้องลงทางไหนวะเนี่ย นึกว่ามีทางลงไม่มีนะ โอเคลงทางนี้ได้ ตอนเดินขึ้นบันไดมาก็ผมว่ามันไม่ได้เป็นเส้นทางบันไดที่ ชันมากไปนะผมว่าก็ทำขั้นบันไดที่ พอจะลุยได้แหละแต่ว่าวันนี้ผมลุยมาหลายที่แล้วเหมือนกัน พอมาเจอ ลุยขึ้นเขาที่นี่ก็รู้สึก เพลียๆล้าๆอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวขึ้นไปให้สุดก่อน โอเค เริ่มหอบหน่อยๆไม่หน่อยแล้ว ใช้ได้เลยหัวใจเริ่มสูบฉีดเลือด เดี๋ยวดูนะเส้นทางที่ผมมานี่ก็ ตรงทางถนนด้านหน้านู่นเลย กว่าจะเดินมาถึงเนี่ย ก็มันถือว่าเป็นจุดไว้สำหรับชมวิว ผมว่าถ้าพระอาทิตย์ตกหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย น่าจะได้เห็นนะ ด้านใต้นี้ก็มี เป็นรูปปั้นม้า แต่ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เอาล่ะตรงนี้จะเป็น จุดสิ้นสุดแล้วนี่ เห็นมอไซค์ตัวเองจอดอยู่ไกลๆนะ ก็ ชมบรรยากาศ วิวทิวทัศน์ไป เปลี่ยนบรรยากาศบ้างสำรวจถ้ำมาเยอะแล้ว มาชมวิวแบบนี้ก็ถือว่า ได้ฟีลไปอีกแบบ เนี่ยเพื่อนๆคิดดูว่าคือขับรถผ่านก็จะเห็นมันโดดเด่น ลมช่วงนี้ก็ถือว่าพัดดีอยู่ แต่ถ้ามากลางวันนี่ผมว่าก็ แดดหนักเอาเรื่องอยู่เลยนะ เอาละนี่อีกจุดหนึ่งที่เป็น เจดีย์องค์ใหญ่อยู่ คือนับถือใจคนสร้างเหมือนกันอ่ะคือกว่าจะแบกหิน แบกปูนขึ้นมา จนถึงบนภูเขานี้ผมว่าก็ หนักอยู่นะ ตอนนี้ทางลงก็ถือว่า เบาแล้วเมื่อกี้ขึ้นก็ เนี่ยขึ้นลาดยาวมาตั้งแต่ เจดีย์จุดแรกนี่ก็ถือว่า เหนื่อยแล้วนะ เนี่ยมองจากมุมนี้สวยเลยนะเป็นเจดีย์แบบ เรียงรายอยู่ ตรงนี้ก็มีเป็นเจดีย์เล็กๆน่าจะเป็นเจดีย์ อัฐิของพระท่านหรือเปล่า ให้ความรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็น เจดีย์ศาสนสถานนะ เขาจำลองเป็นเจดีย์อะไรบ้างเนี่ยผมไม่แน่ใจเลย จะพูดไปก็กลัวเดี๋ยวให้ข้อมูลผิดนะ ตรงนี้มีบันไดขึ้นไปนะลองไปดูกันดีกว่า อ๋อโอเคก็เป็น ใต้ฐานเจดีย์ธรรมดานะไม่มีอะไร โอ้ ด้านหลังนี้พระเต็มเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างที่แปลกดีด้วยความที่ภูเขาลูกนี้มันลักษณะเป็นภูเขาที่ ลาดยาวมันไม่ได้เป็นภูเขาที่แบบสูงชันนะ มันเป็นทางแบบ ลาดยาวเหมือนทางเดินแบบนี้มันก็เลยสามารถสร้างเจดีย์ที่มัน เรียงเป็นแบบ เป็นลักษณะเฉพาะแบบนี้ได้ แต่รูปลักษณ์ของเจดีย์ก็มีความแตกต่างกันออกไปนะผมเข้าใจว่าเขาน่าจะจำลอง เจดีย์ตามลักษณะของเจดีย์ที่สำคัญ ในไทยเราเนี่ยแหละแต่ว่ามันไม่มีป้ายหรือมี ข้อมูลอะไรบอก อันนี้เดานะเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะของใต้ฐานเจดีย์ก็จะโล่งๆนะไม่มีอะไร แล้วก็จุดเด่นก็คือ ลักษณะของวิวที่มองได้สองฝั่ง แล้วก็จุดที่เป็นสูงสุดเนี่ยก็คือ ชมวิวได้180องศาเลย เอาละถึงตรงนี้ก็ ครบถ้วนนะกับเส้นทางของ เจดีย์ที่ เรียงรายอยู่บนเขาเนี่ย เอาละมาถึงตรงนี้เดี๋ยวผมลอง ขับเข้าไปข้างในไปดูที่บริเวณเส้นทางเข้าถ้ำกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวโฟกัสกับเส้นทางการขับมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ถ้าขับมา ก็จะเห็นเนี่ย จากวิวด้านล่างนะ อันนี้ก็เป็น เหมือนจุดทางขึ้นอีกจุดหนึ่งนะที่ สามารถขึ้นที่บริเวณตรงนี้ได้เหมือนกันแต่ว่าผมว่ามันดู สูงชันแล้วก็น่าจะเดินเหนื่อยกว่านะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่ผมเริ่มถ่ายคลิปเนี่ย บริเวณเจดีย์ตรงจุดข้างบนนี้นะ นะส่วนบริเวณนี้คือบริเวณ ทางเข้าถ้ำ อ๋อตรงนี้เป็นศาลนะ ขออนุญาตนะครับ ศาลเจ้าพ่อผา เนาะ ขออนุญาตนะครับ อ๋อเหมือนจะเป็นถ้ำค้างคาวนะกลิ่นค้างคาวนี่ฉุนเข้ามาเลยอะ แต่เป็นถ้ำเล็กๆจริงๆด้วย ก็เข้ามาจะมีในส่วนของรูปปั้นฤาษี รูปปั้นฤาษีตรงนี้ก็คือโดดเด่นเลยนะ มีองค์พระพุทธรูป ส่วนด้านในก็ พอที่จะเดินเข้าไปได้อยู่ แต่กลิ่นค้างคาวนี่ฉุนจริง แต่เข้ามาตรงนี้ก็สุดละ ข้างบนก็จะเป็นปากปล่องถ้ำที่ ต้องปีน ป่ายในระดับหนึ่งเลยแหละ ตรงนี้ก็ปีนยากแล้วนะ แถมก็คือโหกลิ่นฉุนจริง แต่ผมกลับไม่เห็นค้างคาวเลยอะ แล้วจุดโฟกัสที่ ถ้าเป็นหิ่งงอกหิ่งย้อยก็ไม่ค่อยเห็นมีนะ ก็เป็นแค่พื้นที่ โพรงถ้ำค้างคาวมากกว่า เพราะว่าเนี่ยคราบตรงนี้ที่เห็นเป็น มูลค้างคาวทั้งนั้นเลย ฉะนั้นจุดโฟกัสจริงๆก็คืออย่างที่กล่าวว่าเป็น เจดีย์นะ แต่ที่ผมเห็นว่ามันดู แปลกๆอีกตรงนึงก็คือตรงนี้จะเป็นเหมือนสีแดงๆที่มันแต้มอยู่อะ มันคือ ร่องรอยอะไรเนี่ย ร่องรอยธรรมชาติเหรอ ตรงนี้น่าจะดู แปลกตาที่สุดอะ แต่โอเคนะ ถือว่า ได้เก็บตกเส้นทางพื้นที่ ที่ เป็นทั้งจุดชมวิวแล้วก็พื้นที่ถ้ำ ซึ่ง ใครที่ชอบถ่ายรูปหรือชอบวิวธรรมชาตินี้ก็แนะนำเลยนะที่นี่ ส่วนภารกิจการสำรวจในวันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะครับผม เพราะทุกที่มีเรื่องเล่า รอให้เรามาสำรวจยังไงฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็เข้าไปชมกับภารกิจอื่นๆภายในช่องเขาละว่าได้นะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ